ครับวันนี้อยากจะให้พี่เจ๋งมาช่วยเราถึงเรื่องน่าจดจำของลิเวอร์พูล9เรื่องครับ
ไม่มีปัญหาครับ
ตอนนั้นปีอะไรนะครับ
มีฤดูกาล2013 2014
โอ้มันเลื่อนยังไงครับพี่เจ๋ง สวัสดีครับ Top 9 with False 9 วันนี้นะครับโอกาสพิเศษจริงๆนะครับเป็นเรื่องของหงส์แดงลิเวอร์พูลครับและวันนี้ผมอยู่กับพี่เจ๋ง ทรงศักดิ์วรรณวิจิตรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดีแฟนๆทาง
สวัสดีจีดีเจ
YouTube ด้วยนะฮะ
ครับดีเจซูเปอร์สตาร์แห่งคลื่น
ครับ โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้น
FM 99 นะครับ
เป็นนักจัดรายการธรรมดาธรรมดาได้แน่เนาะครับผม
ครับวันนี้อยากจะให้พี่เจ๋งมาช่วยเราถึงเรื่องน่าจดจำของลิเวอร์พูล9เรื่องครับ
ไม่มีปัญหาครับ
ผมขออนุญาตเรื่องแรกเลยผมเด็กผีนะแต่ว่าสิ่งที่น่าจดจำสำหรับผมคือลิเวอร์พูลคว้า
ครับ
treble champ ในยุคเชราอูริเย่ในปี 2001 ครับ
ครับ
ปีนั้นยังไงบ้างครับ
ปีนั้นเนี่ยเป็นในยุคของอูริเย่เข้ามาทำทีมนะครับมี gerrard ขึ้นมาใหม่นะ gerrard ก็ขึ้นมาได้สักพักแล้ว
ครับ
michael owen ก็ขึ้นมาตั้งแต่ยุคของโรเอเวนแล้ว
ครับ
นะครับโรบี้ฟาวเลอร์ก็อยู่ในช่วงขาลงมีซาเนอร์เฟเดเฟลซามิโฮเปียเป็นยุคที่อูริเย่ทำทีมได้มาสักพักแล้วนะฮะตอนแรกเข้ามาทำทีมเป็นกุนซือคนคู่นะ
โอ้ ครับ
กับอูริเย่
อ๋อ
ไม่ work ฮะ
ฮะ
หลังจากนั้นก็ ปี 98 99 แล้วก็ 2000 2001 นะฮะ
อืม
ได้แชมป์ treble champ เนี่ย 2001 นะครับ
ครับโอ้
แชมป์แรกคือแชมป์ฟุตบอล ลีกครับ
ลีกครับ
ตอนนั้นจะเป็นชื่อคาร์นิครับนะ
อ๋อคาริงครับใช่
คาร์นิครับตอนนั้นชนะจุดโทษ เบอร์มิงแฮมซิตี้
ว้าว
นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็มาได้แชมป์ฟุตบอล fa cup
แชมป์ที่สองคือ FA ครับ
ตัวที่2 fa cup ชนะอาร์เซนอล
อืม
ชนะอาร์เซนอลที่มิลเลนเนียมสเตเดียมในคาร์ดิฟของแคว้นเวลส์
อืม ครับ
อาร์เซนอลนำก่อน 1-0 นะจาก
ครับ
การยิงของเป็นไอ้เฟรดริกลูเบิร์ก
ครับอ๋อ
แล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยทำท่าเหมือนจะแพ้แล้วฮะ
ครับ
ปรากฏว่ามันได้ทีเด็ดของ michael owen
อืมเบบี้โก
ยิง baby goal ยิง volley จากนั้นแม็กลิสเตอร์วางเข้าไปแล้วก็ มีคนโหม่งตั้งให้แล้วก็ยิงเข้าไปนะครับทำท่าว่าจะเสมอกันแล้วนะปรากฏว่าแพทริกแบเกอร์ฮะทิ้งยาวให้กับโอเว่น
ครับ อืม
เบียดชนะพวกโทนี่อดัมฮะ
ครับ
ยิงผ่านซีแมนเข้าไปในช่วงท้ายเกมแซงชนะเฉยเกมนั้นสู้ไม่ได้เลย
อืม แล้วก็ได้เป็นแชมป์ที่สอง
อาร์เซนอลเก่งมากตอนนั้นยุคขององลีไง
ครับ ครับ
ได้3แชมป์ปี 2001 แชมป์ที่3ไปชิงที่เวสต์ฟาเลนสเตเดียมสนามเหย้าชื่อเดิมของดอร์ทมุนด์
และแชมป์ที่สาม อืม ครับ
นะฮะก็ชนะเดปอร์ติโวอาลาเบสที่มีโยดี้ครับ
อืม
ลูกชายของ
โยฮันครับ
โยฮันครับนะฮะยุคนั้นชนะไป
ว้า
5-4 ชนะในช่วง
ว
golden goal ฮะนักเตะของอาลาเบส
ว้าวอ๋อระบบตอนนั้นยังเป็นระบบโกลเด้นโกอยู่
มงเข้าประตูตัวเอง golden goal ก็คือใคร
ยิงได้ก่อน
ยิงได้ก่อนในช่วงต่อเวลาพิเศษ
ชนะไปเลย
ชนะไปเลยลิเวอร์พูลเนี่ยนำโหนำเร็วเลยนะจาก gerrard มี ฟาวเลอร์ก็ยิงได้ด้วยจำได้นะฮะแต่ว่าทาง
อ่า
อาราเบสเขาไม่ยอมไง
อืม
เสมอ 4-4 แล้วต่อเวลาพิเศษปรากฏว่าแม็กเลเตอร์เปิดเข้าไปปุ๊บผู้เล่นของ
เป็นแพ้
อาราเบสโหม่งฉลับเข้าประตูตัวเองครับชนะ 5-4 จบเลย
อ๋อ จบเลยสามแชมป์โอ้โหนี่น่าจดจำ
ก็เลย 3 แชมป์ นี่มันแชมป์บอลถ้วยนะตอนนั้น
ครับอ้าวไปเรื่องที่สองนะครับ
ครับ
top เรื่องอันดับสองนะครับ Gerrard ลื่นพาวืดแชมป์พรีเมียร์ตอนนั้นปีอะไรนะครับ
มีฤดูกาล2013 2014
โอ้มันลื่นยังไงครับพี่เจ๋งขยายความหน่อย
คือตอนนั้นถ้าว่า
แมตช์นั้นเจอใครนะฮะ
เจอเชลซี
โอ้เชลซี
ในยุคของโจเซ่มูรินโญ่บี้กับแมนซิตี้
อ๋อ
เขาคนที่ทำคือมาริโอเปเยกินี
อ๋อครับ
ลิเวอร์พูลหากว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไปชนะแมนซิตี้ได้ในช่วงเมษายน
ครับ
ก็เลยทำให้แต้มนำนะครับหากว่าชนะเก็บแต้มได้ใน3แมตช์ที่เหลือ
อืม
เชลซีพาเลซนะฮะก็นิวคาสเซิลเนี่ย แชมป์เลย
อืม
นะครับปรากฏว่าแมตช์นั้นนะลิเวอร์พูลแพ้ครับ
อืม
แพ้0-2
ด้วยมีลูกที่เป็นมีม
โอ้คือบรรยากาศตอนนั้นเนี่ยบรรยากาศตอนนั้นคือลิเวอร์พูลเนี่ยยังไงก็แชมป์แน่นอนนะฮะเพราะว่าชนะแมนซิตี้มาแล้วปรากฏว่า
กองโลกมาก อืม
Gerrard
มิสเตอร์ลิเวอร์พูลของเราเนี่ยนะ
รับบอลจากไอ้ซิโซโก้ไง
ครับ
นะครับก็ ปรากฏว่าจับบอลลื่นฮะจับบอลพลาดมันลื่นก่อนเดบาบาก็เลยฉกไปยิงใส่ มิโยเล่ฮะ
โอ้ ครับก็เลยกลายเป็นที่จดจำไป
ครับ
เอาเรื่องที่สามนะครับ Miracle of Istanbul ปี2005ยังไงครับ
2005เนี่ยคือยุคของลาฟาเบนิเตสเข้ามาทำทีมฤดูกาลแรก เข้ามาทำทีมในฤดูกาล 2004 ถึง
ครับ
2005 นะก็ลิเวอร์พูลเนี่ยที่ยิงจากตกรอบตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มแล้วนะครับเจอกับโอลิมเปียกอสนัดสุดท้าย
อ่า อืม
แบบนั้นจะต้องชนะในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายเนี่ยนัดที่6เนี่ยที่แอนฟิลด์จะต้องชนะด้วยสกอร์ห่าง2ประตู
ครับ
โดยลิเวอร์โดยิงก่อนเลยครับฟรีคิก
อืม
นำ1-0สรุปว่าต้องยิงถึง3ลูกถึงเข้ารอบ
ครับ
เกมเนี่ยก็ ครึ่งแรกเนี่ยโดนก่อนเลยครึ่งหลังนะฮะลาฟาเปลี่ยนตัวแล้วก็มายิง
ครับ อืม
ไล่มา1-2จากซินบังปองโกมาแข่งมาเล่นที่บ้านเราไงไทยลีกไง
ครับ
แล้วก็มาตีเสมอมาไล่มา2-3จาก นิวเมลเลอร์
ครับ
เกมตอนท่าว่าจะแบบไม่ได้นั่นแหละฮะช่วงท้ายฮะ
ครับ
Gerrard ครับยิงกันเหมือนแม็กเลเตอร์ที่ยิงใส่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอะแบบนั้นเลยฮะชนะ
อืม
3-1 สกอร์ก็เลยพอดีเลย 3-1 เข้ารอบนะฮะชนะ2 สกอร์ขึ้นไป
ครับ ครับ อืมอืม
จากนั้นก็ทะยานชนะเลเวอร์ไปชนะยูเวนตุสชนะเชลซี
ครับ
นะครับที่ เจ้า ลุยกาเซียนะครับที่ชิปบอลแล้วปรากฏว่ามันรู้บอลมันข้ามไปยังอ่ะ
อืม อืม
โกสโกไงนะครับก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยชนะเชลซีไปในรอบรองชนะเลิศก็ไปชิงกับเอซีมิลาน
อืม โอ้
สู้ไม่ได้เลยฮะ
ใช่
เกมสู้ไม่ได้ในครึ่งแรกเพราะว่ามิลานก็มีพวก ใครล่ะมีลุยคอสตามี
มี ครับ
เชฟเชนโก้นะครับมีริคาโดกาก้ามีดีด้าโอ้โหเปาโลมาลดีนี่
อืม อืม แล้วมันกลับมาได้ยังไงล่ะครับโดนไปตั้งสาม
โอ้โห โดนก่อน 3-0 ฮะเอนันเคสโปนะครับยิงนะครับมี โอ้โหเอนันเคสโปมีลูกหนึ่งชิปแบบหายเลยฮะครึ่งแรกเนี่ย
ครับ
3-0 ตอนนั้นที่จะปิดประตูปิดแล้วแต่ว่าดูหน่อยวะ
อืม อืม
ปรากฏว่าลิเวอร์พูลมาได้ประตูไล่มา 1-3 จากการ โหม่งของ gerrard แล้ว gerrard นะตอนโหม่งได้นะเขาวิ่งกลับมาที่บริเวณกลางสนามแล้วก็ปลุกเร้าลูกทีมเงี้ย
ใช่โอ้ท่าปลุกเร้าอืมงี้
โอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยอย่างเงี้ย ที่อาตาเติร์กไง
ครับ
ก็พูดแล้วขนลุกนะแล้วจากนั้นลิเวอร์พูลเร่งฮะเร่งมากเร่งแล้วมาได้ประตู ตีไล่มา 2-3 จากเซมิเซอร์
โอ้วลาดิเมียร์เซมิเซอร์
ลงมาเป็นสำรองเซมิเซอร์เนี่ยแม่ก็มันก็สำรองในครึ่งหลัง
ครับ
ก็หลังจากนั้น 2-3 เนี่ยลิเวอร์พูลตอนนั้นบรรยากาศโหมันอื้ออึงมากฮะที่อาตาเติร์กนะ
อืม อืม
แล้วก็มาตีเสมอ 3-3 จากจังหวะที่ gerrard หลุดเข้าไปเล่นกับมิลานมาล้อเล่นหลุดเข้าไปทะลุเข้าไปเนี่ยแล้วเจ้า
อืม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 
กาตูโซ
อ๋อเจเนโรคาร์โดโซ
กาสกิ เจโดกาโซเจ้าลีโนกาตูโซเนี่ยไปดึงนิดนึงฮะ
ครับ
gerrard ลื่นล้มผู้ตัดสิน เมโคโตกอนซาเลสนะฮะผู้ตัดสินจากสเปนชี้จุดโทษแล้วคนที่ยิงก็เป็นอลองโซยิงจังหวะแรกติดดีด้าแล้วก็ซ้ำเข้าไป
ครับ ครับ
3-3 ใช้เวลา6หรือ6นาทีไหม
อืม
6นาที6ถึง7นาทีฮะตีเสมอ
ครับ
3-3 แล้วก็ไปต่อเวลาชนะจุดโทษ 3-1 ใช่
ชนะจุดโทษโอ้โหเป็นสุดยอดเลยปีนั้นเป็น Miracle of Istanbul นะฮะ
ถูกต้องฮะ
เอ้า top เรื่องที่สี่นะครับโอ้โหเรื่องนี้อาจจะไม่ค่อยน่าจดจำเท่าไหร่เขาเรียกว่านายประตูยอดแย่เดวิดเจมส์กับลอริสคาริอุสเหล่าสักนิดหนึ่งเดวิดเจมส์มันยังไงฮะ
ครับ โอ้โห เดี๋ยวเจนก็ถือว่าเป็นประตูที่ตอนนั้นซื้อมาจาก วัตฟอร์ดนะ
อืม
ในยุคของรอยเอแวนก็รูปร่างสูงใหญ่นะฮะแต่มีช่วงหนึ่งที่เขาหลุดไป
ครับ ครับ
เพราะว่าเขายอมรับว่าเขาเป็นคนชอบเล่นเกม
อืม
ในสมาธิก่อนเกมไม่มีไง
ครับ ครับ
โดนเจอเบคแคมยิงปัดฟรีคิกบางครั้งก็
อ๋อ
หลุดบ้างนะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เดี๋ยวเจมช่วงนั้นก็เลยหลุดไปเลย
ครับ
ทั้งที่จะเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ดีนะ
ที่ว่าเป็นที่มาว่าจอมเบอร์ฟ้านี่นะเวลาหนังสือพิมพ์คาดหัวเนี่ย
เบอร์ฮะ กระชอกรับยิงตรงแล้วกระชอกยิงออกปัดเข้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ยังออกเข้า ครับ
ส่วนลลิตคาริอูสเนี่ยดึงมาจากทีมไมสุดท้ายที่เป็นทีมเก่าของ klopp แรกๆมาในเจ็บนะฮะและหลังจากนั้นก็โชว์ฟอร์มค่อยๆปรับยกระดับตัวเองได้นะครับไปโชว์จังหวะ
ครับ
super save เกมเจอโรม่าเกมเจอหลายๆเกมอ่ะหลังจากนั้นก็นัดชิงครับเจอกับเรอัลมาดริด
ครับ อืม ครับ
ปรากฏว่าเจ้าตัวเนี่ยโดนเซโกรามอสไปชนแล้วสมองได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองเนี่ย
อืม
ขว้างบอลไป ติดทางคาริมเบนเซม่านัดชิงที่โอลิมปิกสเตเดียมในกรุงเคียฟของประเทศยูเครนปีนั้นปี
ครับ
2010 2017 2018 ฮะ
เป็นที่น่าเสียดายไปที่ยังเป็นมีมยังจดจำถึงทุกวันนี้
ฤดูกาล 2018 ฮะแล้วก็ ว่าแล้วก็มีลูกหนึ่งปัดลูกยิงของแกเรตเบล
ครับ
เข้าประตูตัวเอง
โอ้โห
หลังจากนั้นอนาคตของโรลิคารุก็เลยไปเลยฮะไปเล่นตุรกีแล้วก็กลับมาอยู่กับนิวคาสเซิลตอนนี้
ครับ ครับ
ครับผม
เอาเรื่องที่ห้านะครับสุดยอดถึงการ comeback ในปี 2019 กับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนามันยังไงครับ
อันนี้เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2019 รอบรองไปเล่นที่คัมป์นูก่อน
ครับ
เจออิตาลีของเมสซี่นะครับเมสซี่ยิงฟรีคิกปิดท้ายอ่ะ
ครับ
ชนะ 3-0 อ่ะ
ครับ
ครับผมรอบรองนะนัดแรกกลับมาเล่นที่บ้านของลิเวอร์พูลนัด2ที่แอนฟิลด์
ครับ
ก็ไม่มีใครจะเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาได้เพราะว่าสถิติมาว่าหากในทีมไหนแพ้เกมแรก
ครับ
0-3 เนี่ย comeback กลับมาไม่ได้อะ
ครับแต่เป็นลิเวอร์พูล
แปลว่าลิเวอร์พูลทำได้
ทำได้
แต่ว่าออกสตาร์ทดีไงเดี๋ยวโอริกี้ยิงได้นะฮะนำก่อน 1-0 หลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็มาได้ประตู
เฮ้ย
ในช่วงครึ่งหลังจากวานิดุมลงมาเป็นสำรองนะครับวานิดุมเนี่ยยิง2ลูกเลย
อืม ครับ
จังหวะที่วิ่งเข้ามายิงเข้าไปแล้วก็ลูก 3-3 เนี่ยชากิรี่เปิดเข้าไป
อืม
ทางซ้ายแล้วก็ให้ทาง จอร์จินโญ่วานิดุมนะครับโขกเข้าไปตีเสมอ 3-3 แล้วเกมท่าก็จะต้องไปต่อเวลานะปรากฏว่าเทนเลสโนฮะครับเล่นฟรีคิกเล่นเนี่ยเตะมุมเร็วทางฝั่งขวาให้เทพโอริกี้ฮะ
ครับ ครับ อืมแต่จะบอกเลย
โอริกี้รูสก็เลยอ่ะไม่มีใครประกบฮะเปิดเตะมุมเร็วไงนักเตะบาร์ซ่ากำลังหลงกำลังเบลอๆอยู่เลย
เทพเลย เอ้ยจำได้ ผมจำได้
แล้วก็แปเข้าไปเลย
โอ้โห
ชนะ 4-3 จบเลยฮะลิเวอร์พูลก็เลยไปชนะสเปอร์
ครับ
2-0 คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนั้นแล้วก็ได้เป็นแชมป์สมัยที่
ครับ
6
เรียกว่าสุดยอดในการ comeback นะครับ
ครับ
เรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องโอ้โหผมไม่อยากจดจำเลย
อืม
top เรื่องที่6ก็คือ
ครับ
ผมแพ้เขาครับท่วมท้นเลย7-0ยังไงครับ
มีนาคมปีก่อน
ครับ
โอ้ปีย้อน1 ปีนะ
ครับ
ครับผม ที่แอนฟิลด์แต่ว่าลิเวอร์พูลปีนั้นไม่ดีนะฮะลิเวอร์พูลปีนั้นไม่ดีนะฮะ
โอ้ ขนาดไม่ดีนะเนี่ย
การถ่ายไม่ดีก็จบอันดับ5ไง
ครับ
ผลงานในรุ่นดอนนะครับแพ้แอนฟิลด์รัวๆมาแต่ว่ามาเจอกับแมนยู
ครับ
ผมว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลก็ไม่อยากคิดหรอกว่าจะแพ้ 7-0 นะ
ครับ
เพราะครึ่งแรกเนี่ยกักโปยิงก่อนเลย
ครับ
นำ 1-0 ก็อาจจะแบบอาจเฉือนชนะเลยครับปรากฏว่าครึ่งหลังแมนยูเป๋เลยฮะ
โอ้โห
กาเซมิโร่บูโน่เฟรนเดสนะฮะหลุดเลยมีอยู่ช็อตหนึ่งที่โดนจิ้มหนีแล้วไม่ไล่เลยบูโน่เฟรนเดสนะฮะก็ลิเวอร์พูลก็เลยรัวนะฮะกักโปยิง2มีลูกหนึ่งชิปเข้าประตูไปมีซาร่า
แย่ ครับ ครับ
ยิง
ครับ
2นูนเยสมง
ครับ ครับ
2ก็เป็น 7-0 นะเป็นสกอร์ขาดด้วยสุดของ2ทีมนี้เจอกัน
ครับ คือถึงขั้นต้องทำเสื้ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่ว่าเสื้อ 70 ส่วนผมอ่ะขอตอนนี้ขอปิ๊บหนึ่งสักใบไม่ไหว
โอ้ใช่เสื้อขายดีมาก 7-0 เคลียร์ลิเวอร์พูลตกรอบแก้แค้นแล้วไง
ครับผม
ครับ
เอา top เรื่องที่7นะครับแชมป์ยุโรป6สมัยเล่าหน่อยครับสมัยไหนบ้างเห็นพูดหนาหูมากเลย
6 สมัยเนี่ย ปีแรกลิเวอร์พูลเข้าชิงนะฮะปี 76 นะปี
ครับ
76 เนี่ยชิงกับทีมโบรุเซียเหมือนเช่นกลัดบัก
อืม ครับ
นะฮะก็ กลัดบักในยุคของเบนนี่โฟกไง
ครับอืม
นะครับก็เอาชนะไปนะครับเอาชนะไป ชนะ 1-0 นะฮะแล้วก็ปี
ครับ หนึ่งละ
78เนี่ยเล่นที่เวมบลีย์นะครับเจอคลับบูชเคนนี่เดลกริสยิงฮะ
อืม โอ้โหคิงคินี่
เคนนี่
ครับ
นะครับปี76เนี่ยพี่เดี๋ยวข้อพี่76เนี่ยพี่77เนี่ยพี่จำไม่ได้แต่ว่าชนะกลัดบักอ่ะ
โอเค
ชนะกลัดบักที่โรม
ครับ
นะครับชนะ 3-1 มั้งนะฮะแล้วก็
ครับ
ยุคของสตีฟไฮเวย์แล้วพวกนี้ในปี 78 แล้วก็ในปี 81 ชนะเรอัลมาดริด
อ่ะ อืม
แบ็กซ้ายอลันเคนเนดียิง
โอ้โห
ครับปี 84 ชนะจุดโทษโรมา
ครับ
ยุคพวกสตีฟนิโคยุคของบุสกาเมล่าที่เต้นท่า
ครับอ๋อไปแล้ว
ไอ้สปาเกตตี้เล็กอ่ะ
อ่า
แล้วก็เป็นแชมป์ปี
ครับ
1984 นะฮะ85 ตัว 85 เนี่ยคือไปชิงกับยูเวนตุสแล้วก็
โอ้โห
เดลกาที่เอเซลเนี่ยแฟนบอลตีกันนะฮะไปนั้นแพ้แล้วก็มาชิงอีกครั้งหนึ่งเออได้แชมป์เนาะ
ครับ ครับ
ได้แชมป์2005 ก็ที่ตุรกีไง
อ่าครับ
สมัยที่ 5 ก็ชนะจุดโทษเอซีมิลาน 3-1 หลังจากเสมอกันในเวลาและต่อเวลา
ครับ
3-3 แล้วก็
ครับ
2018-19 ก็ชนะสเปอร์ 2-0 โอริกี้ยิงประตู 2-0 ไง
เทพบริกี้อีกแล้ว
ประตูแรกจากซาร่าจุดโทษครับ
ครับ ก็เป็นที่น่าจดจำในเรื่องที่7นะฮะ
ครับ
ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของเจมี่คาร์เกอร์สเกลเซอร์หัวใจลิเวอร์พูลเต็มเปี่ยมนะฮะคนนี้ยังไงฮะ
บางคนบอกว่าเขาเป็นแบบเฟ้อฟ้านะฮะแต่
ในสายตาพี่เจ๋ง
สถิติของเขาเนี่ยยิงเข้าประตูตัวเองมากกว่ายิงทีมคู่แข่งนะ คาร่าเนี่ยฮะก็เป็นที่รักของแฟนบอลนะฮะแต่คาร่าเนี่ยถ้าหากว่าคุณไปดูเกมโดยเฉพาะเกมเจอเอซีมิลาน
ครับ
นะครับนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี 2005 จะเห็นเลยว่าเขาเป็นหัวใจสำคัญนะเขาโดดเด่นมากกว่าซามิฮูเปียด้วยซ้ำไปในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก
อืม ครับ
จังหวะสำคัญของมิลานที่บุกมาเนี่ยจังหวะสุดท้ายเนี่ยคาราเกอร์เป็นคนป้องกันได้หมดเลยนะฮะ
ครับ
ครับผมแล้วก็เขาเป็นคนที่เรียกสปิริตเรียก
โอ้ อืม
แรงกระตุ้นนะจากผู้เล่นทีมโดยเฉพาะจากเจอร์ซี่ดูเด็ก
ครับ
ในเวิร์ดนะครับเจอเชฟเชนโกเจอเออร์นันเกสโปอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
เวิร์แล้วแหละ
เรียกว่าเป็นจุดศูนย์รวมของทีมอีกคนหนึ่งนอกจากมิสเตอร์ลิเวอร์พูลอย่าง
ครับ
steven gerrard
ครับ
นะครับส่วนเรื่องที่9จะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะครับขอคนละ1เมนเลยครับแล้วเดี๋ยว False9 อาจจะกลับมาเจอกับพี่เจ๋งเพื่อมาตีแผ่ในเรื่องนั้นอีกสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ